นี่ครับไร่ดอกไม้ อืม นี่ครับสวยมากครับ ธรรมชาติ สวน ดอกทานตะวัน วันนี้คนมาเยอะมากครับ นี่ครับ ไร่คีรีบูรพา อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี นี่ครับ ไร่คีรีบูรพา มุมสูงครับ คนมาเยอะครับวันหยุด นู่นไร่ใหญ่มากนะครับ อันนี้เพียงฝั่งเดียวนะครับ มีสองฝั่งด้วยกัน อีกฝั่งหนึ่งกำลังปลูกครับ นี่ครับ ไร่คีรีบูรพา
แต่ว่ามันจะมันบานหมด
มันมันบานหมดแล้วไงเนี่ยมันกำลังเป็นดอกไอ้นั่น
อืม ฝั่งนี้ก็งามอยู่ดิ
ตรงเนี้ยสวย
ฝั่งนี้มันเหมือนมันสดนะ
พี่ลองเดินเข้าไปตามร่องแล้วก็อัดคลิปให้ยาวๆเดินตามไปแล้ว
นี่ครับดอกมันหัน หันหน้ามาหาแดดนะ ทานตะวันเนาะ แสดงว่าแดด มัน ขึ้นอีกฝั่งเนี้ย เนี่ยฝั่งยางอ่ะ อืม ได้ได้ นี่ครับดอกทานตะวันนะครับ
อุ้ยมันโดนเสือ
สวยไหม อันนี้ทุ่งทานตะวันนะครับ สวยมาก <coughs> ยืนที่อย่างมากไหม นี่ครับคนเยอะมากครับวันหยุด อ่าถ่ายรูป ต้องไปถ่ายฝั่งนู้นเหรอ ดอกมันหันไปทางพุ่นมั้ง นี่ครับไร่ คีรีบูรพาทุ่งทานตะวันนะครับ วันหยุดคนเยอะมากเลย วันนี้วันวันหยุดวันพ่อนะครับ คนก็มาเที่ยวเยอะแต่เช้าเลยนึกว่าจะไม่มีคนนะครับ ดูนู่น บัตรละห้าสิบบาทแต่ดอกไม้สวยมากเลย มากับหมาน้อย <laughs> ไปไปทางพุ่นดิ นี่ครับมีมีหลายสวนเลยครับดอกไม้ เดินไม่หมดเลย อันนี้กำลังจะเป็นดอกนะครับดอกทานตะวัน กำลังจะ เนี่ยเป็นดอกนะครับ ดอกไม้ฝั่งนี้ก็สวย อ่าถ่ายรูป นี่งามอยู่เนาะฝั่งนี้ คนเยอะครับอันนี้ อืม ส่วนข้างบนเนี่ยกำลังจะ ผลิดอกนะครับ ยังเขียวอยู่ นี่ครับ สวยงาม อากาศก็เย็นสบายครับไม่ร้อนเท่าไหร่